สวัสดีครับ FC แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันที่ 8 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับ ก็เช่นเคยครับก็ มีแนวทางตัวเลขนะครับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามาฝากนะครับวันนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ไม่ได้ ลงคลิปนะครับ แอดเองก็ไป ทำบุญไหว้พระต่างจังหวัดนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วย ก่อนจะดู แนวทางตัวเลขกันวันนี้นะครับก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็มาดูแนวทาง เมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมก็เมื่อวานนี้ไม่ลงนะครับเมื่อวานนี้ไปทำบุญต่างจังหวัดนะครับ ไปไหว้พระต่างจังหวัดมานะครับผมไปหาแนวทางมาฝาก FC นะครับ ก็ เลยไม่มีเวลาลงนะครับผมแต่มีแต่เฉพาะ ลงกลุ่มไลน์นะครับ ลงเฉพาะกลุ่มไลน์นะครับ แต่ถ้าใครอยากไม่พลาดคลิปนะครับไม่พลาดตัวเลขทุกๆวันนะครับของฮานอยนะครับก็ เข้าที่มาที่กลุ่มไลน์เลยนะครับผม ก็ มาที่กลุ่มไลน์แล้วนะครับ ก็เบอร์โทร 091 091 890 2151 นะครับ ก็โทรเข้ามานะครับ แต่อาจจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับก็มาที่นะครับเข้านะครับเข้า ที่ ตัวรูดรอบปกติไม่เข้านะครับเข้าแต่รอบวีนะครับตัวรูดนะครับ ตัวรูดนะครับ8นะครับ8เข้าที่ V นะครับเข้าที่ V ข้างบนนะครับผมส่วนรอบปกติและรอบ ปกติและรอบ พิเศษไม่เข้านะครับ สำหรับจับคู่นะครับจับคู่ก็มาที่95นะครับปกตินะครับบนตรงๆเลยครับผมก็ที่95ตรงๆนะครับ ส่วนรอบ B ส่วนรอบ V แล้วก็รอบพิเศษนะครับจับคู่ไม่เข้านะครับผม วันนี้มาตามต่อนะครับวันนี้มาตามต่อมาดูกันต่อนะครับผมสำหรับฮานอย นะครับ ฮานอยวันนี้นะครับวันที่8เดือน8ปี65นะครับผม รูดนะครับ รูดบนนะครับบน เดี๋ยวนะครับ มันสีหน่อย นะครับรอบบนนะครับบน5กับ4นะครับรอบปกตินะครับผม5กับ4รอบปกติ เน้นที่4นะครับเน้นที่4นะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเสียง น้องหมาที่บ้านนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ก็4 3 2 3 2 4 2 8 7 4 0 4 0 6 0 3 0 8นะครับ3ตัวก็จะได้3 2 4แล้วก็3 7 4นะครับผมมัดรวม3หน่อยนะครับ มัดรวม3หน่อยเลยนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับ ตัวเน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับตัวเน้นก็คือขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นนะครับผม ก็มา ตามที่ลาวกันต่อนะครับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับคือวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมก็เข้ามาที่3นะครับ3กับ4นะครับผมรูดนะครับรูด3กับ4ตรงๆนะครับผม รูด3กับ4ตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ3กับ4มาทั้ง2ตัวนะครับผมจะกอดคอกันมานะครับ ส่วนจับคู่ไม่เข้านะครับไม่เข้า ก็ ถ้าใครรูดนะครับรูดก็คงจะโชคดีนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่แล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมวันนี้ วันที่8เดือน8ปี65นะครับสำหรับลาวพัฒนารูดนะครับรูด1กับ2นะครับผม น่าจะมาได้1ถึง2ตัวเลยนะครับน่าจะมา ได้1 2ตัวอาจจะไม่กอดคอกันมาเหมือนงวดที่แล้วนะครับ เน้นที่1หรือ2ก็ได้นะครับผม ได้ทั้ง2ตัวนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็มี52 62 52 62 61นะครับ52 62 61แล้วก็91 49 69นะครับ แล้วก็4251แล้วก็58นะครับสำหรับ3ตัวนะครับ451แล้วก็256นะครับ3 4ตัวก็จะมี9นะครับ9451 9256นะครับ สำหรับเลขปักหลักนะครับ6ตัวนะครับปักหลัก6ตัวก็จะมี3 4 9 6 5 1นะครับ3 4 9 6 5 1นะครับผม ไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้ก็ไปจับคู่เองได้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผม ก็ มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับก็ให้ FC ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอรวมไว้เลยนะครับฮานอยลาวพัฒนานะครับ แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณดูด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวเลขมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกคู่นะครับทุกตัวนะครับทุกรอบเลยนะครับทั้งลาวแล้วก็ทั้งฮานอยนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ นะครับน่าจะมีโอกาสมานะครับผม ก็ขอให้ FC ชอบก็ไปลงทุนได้นะครับลงทุนเสี่ยงโชคได้นะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ FC เท่านั้นนะครับผม ไม่มีใครอย่างรู้นะครับว่าเลขจะเข้าตัวไหนนะครับจะออกตัวไหนนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับ เพื่อน FC นะครับผมเพื่อน FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยสนับสนุนกด จะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง บ้านลัคกี้2565ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับผม แอด อัปโหลด คลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นหน้าจอที่ ท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้นะครับแล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุก FC ทุกท่านนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์โชคหมานๆนะครับทุกๆวันนะครับขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ